ความรู้สึกหลังจากได้ที่มาเป็นทหารแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้คัดเลือกมาผมรู้สึกมีความอดทนและกล้าหาญที่จะปกป้องและดูแลผู้อื่นครับ และที่สำคัญผมภูมิใจครับที่ได้เป็นลูกของชาติ
โดนใบแดงครับ การเป็นทหารมันดียังไง ทำให้ฝึกวินัยในตัวเองความเป็นลูกผู้ชาย ก็ทำให้ครอบครัวผมมีความภาคภูมิใจด้วยครับ
หลังจากที่ผมได้มาเป็นทหารนะครับ ผมก็ได้ความอดทน มีความรู้ และได้มีระเบียบวินัยมากขึ้น การตรงต่อเวลา และทำให้พ่อแม่ภูมิใจ และได้ทำเพื่อประเทศชาติครับ
เมื่อก่อนไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นทหาร แต่พอหลังจากจับได้ใบแดง การเป็นทหารทำให้ผมรู้ว่าได้ระเบียบ ได้วินัย ได้ความตรงต่อเวลา ได้ความอดทน ถ้ามีโอกาส ผมก็อยากจะสอบนักเรียนนายสิบ เพื่อให้พ่อแม่ภาคภูมิใจครับ
ถามว่าทำไมถึงเป็นทหาร เพราะว่ามีสวัสดิการให้ครอบครัว แล้วก็เป็นความฝันในวัยเด็กครับ
เป็นความฝันตั้งแต่สมัยเด็กๆอะครับ ทหารเป็นอาชีพที่มีเกียรติครับ เป็นรับราชการเป็นอาชีพที่มั่นคง และสามารถรักษาพยาบาลได้ทางครอบครัวด้วยครับ
การมาเป็นทหารราชการนี้เป็นอาชีพที่มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีและทำให้ครอบครัวภาคภูมิใจ เพราะก่อนหน้านี้ผมมีนิสัยที่เกเรครอบครัวจึงอยากให้มารับราชการทหารตรงนี้ และต่อไปนี้ผมอยากทำให้ครอบครัวภาคภูมิใจครับ
เพราะอาชีพทหารเป็นอาชีพที่มีระเบียบวินัย มีความแข็งแรง มีเกียรติ และทำให้พ่อแม่ภาคภูมิใจครับ
ทำเพื่อครอบครัวครับ แล้วก็เพื่อผมเองเพื่อจะได้มีสวัสดิการ ครอบครัวจะได้ไม่ต้องลำบากเวลาเจ็บป่วยนะครับ เมื่อได้ใช้สิทธิ์รักษาสิทธิ์เบิกได้ครับ มันมีข้อดีหลายอย่างในการเป็นทหารนะ ผมไม่ได้ผมเริ่มจากพลทหารมา ก็ไล่สอบมาเรื่อยๆหลายปี จนมาเจ็ดสิบปีทุกวันนี้ครับ ก็ครอบครัวยิ้มมีความสุข ภูมิใจในตัวผมมากขึ้น ครับ
ถ้าถามว่าทำไมถึงมาเป็นทหาร ก็คงเหมือนเด็กทั่วๆไปครับ อยากความฝันอยากเป็นรั้วของชาติเป็นทหารเขาสอนมาตั้งแต่สมัยก่อนทหารคือรั้วของชาติ แล้วก็อยากเป็นลูกผู้ชายที่ที่เป็นรั้วของชาติ ก็ก็แค่นั้นแล้วก็เพื่อแบบ เป็นสวัสดิการให้แก่ครอบครัวพ่อแม่ แล้วก็ปัจจุบันก็รับราชการมานานแล้วก็เห็นอยู่ว่าทหารเนี่ย เราก็ได้ช่วยเหลือประชาชนจริง ปกปักรักษาแผ่นดินจริงทำเพื่อประเทศชาติจริงๆก็เป็นความภาคภูมิใจในระดับหนึ่งครับ ที่ได้มาเป็นทหาร